ที่คนจีนใช้บ่อยเวลาตกใจโยโยโยใจ哎呀妈呀吓我一跳ตกใจมากตกใจตกใจมาก大家好，我是zhanglaoshi。今天我们来学习关于吃惊的感叹词。สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับตกใจ ที่คนจีนใช้บ่อยเวลาตกใจหลุดจากปากอะไรอีอี อันนี้คือเสียงที่สองอี เวลาสมมติเราเจอไปไหน สมมติอันนี้มีเพื่อนแนะนำแฟนแนะนำเพื่อนให้เรารู้จัก แต่ว่าเรารู้จักเขาแล้วแล้วตกใจเอ๊ะ怎么是你啊咦怎么是你啊ว่าตกใจคือเอ๊ะทำไมคนเหรอเจออะไรอะไรแปลกๆอี คือเสียงขึ้นหน่อยอี怎么是你啊อันนี้ตกใจแบบสงสัยหน่อยนะครับ แต่ว่าคำที่สอง ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ แล้วว่าไอ้โยผมเธออะไรปุ๊บตกพื้นไอ้โย อันนี้คือตกใจไอ้โย หรือว่าคำเดียวก็ได้ ผมชอบซ้ำโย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 เตี้ยวละโยโยโยความหมายคือไอโยเหมือนกันแต่ว่าไอโยไอโย เวลาซ้ำเวลาตกใจมากอย่าพูดอารมณ์ขึ้นมาหน่อยผมพูดคำเดียวโยโยโย เมื่อกี้ผมทำขวดนมร่วงใช่ไหมโยโยโย สาระนี่คือตกใจ ไอ้ยะหรือไอโย ก็ได้เหมือนกันข้อที่สามไม่อะ ไม่อะไม่อะ ขึ้นมาเลยแล้วว่าเอาที่เมื่อกี้ ไอ้ยะไม่อะรวมกันก็ได้แล้วว่าไอโยไม่อะไอ้ยะไม่อะสมมติมีคนจะเอกับเราใช่ปะเราตั้งใจทำอย่างอื่นอยู่เขาจะเอไอ้ยะไม่อะ คือเราตกใจไอ้ยะไม่อะ ตกใจมากแต่ว่า天哪天哪天哪สมมติเรานัดเพื่อน6 โมง ไม่ว่ากินข้าวเราทำอะไร เราเล่นเกมเราเล่นอะไรอย่า5:50ละ เราดูนาฬิกา天哪天哪เราตกใจคืออะไรอยู่เวลาถึงแล้วอ่ะความหมายคือ oh my god ทำไมเวลาเร็วไปอ่ะพอเราเขาเล่นเกมเขาไม่ได้สนใจดูเวลาเขาตกใจเขากลัวอีกฝ่ายที่เรา โมโหเราอะไรบ้างคำที่ห้า吓死我了吓我สะดุ้ง死我ตาย我了สะดุ้งผมตายแล้ว อันนี้คือไปตรงๆนะความหมายคือตกใจจะตายเลยตกใจมาก ที่เหมือนวันนั้นผมขับรถ ขับข้างหน้ามี คนขี่จักรยาน เขาขี่เลี้ยวโค้งใหญ่เลยผมก็ขับช้าๆ เขาเลี้ยวโค้งผมก็ตกใจมาก吓死我了เกือบชนนะครับนะเกือบชนเวลาผมเบรกทันทีเลย เรียก吓死我了吓死我อันนี้คือ พูดเวลาสะดุ้ง吓死我了เราแกล้งคนอื่นใช่ไหมเราจะเอ๋เขาเขาเห็นแล้วโอ้吓死我了ตกใจมากเลยตกใจตกใจจะตายเลย吓死我了ข้อที่หก吓我一跳吓我一跳อันนี้吓我ก็ สะดุ้งเหมือนกัน一跳ว่า ก็คืออันนี้เรียกว่าอะไรนะกระโดดหนึ่งครั้ง เวลาเรา ตนตกใจสะดุ้งใช่ปะเราตัวจะสั่นหน่อยใช่ไหม ใช่ไหม ตกใจสะดุ้ง吓我一跳สมมติเราตั้งใจ ดูทีวีหรือว่า เล่นเกมอยู่เราฟ้าฝนตกฟ้าผ่าเสียงดังมาก ปะตุงเลย吓我一跳เราตั้งใจเราไม่ได้คิดอะไร เราทำเราสะดุ้งตกใจสะดุ้งเลย吓我一跳吓我一跳ข้อที่7太吓人了ความหมายคือน่ากลัวมาก太吓人了หรือว่า吓死人了กลัวจะตายแล้วเวลาเราขับรถผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุใช่ป่ะแต่ไม่ได้เกิดของเราแต่ว่าเราเห็นแล้วน่ากลัวมาก อยู่太吓人了หรือว่า吓死人了อันนี้เวลาก็แสดงความน่ากลัวอันนี้ทั้งหมด7คำคือ ที่ใช้บ่อยที่ใช้เวลาสะดุ้งตกใจเรื่องตกใจบางอย่างที่ใช้บ่อยนะครับแต่ว่าภาษาไทยเวลาคนไทยเพื่อนผมตกใจเขาก็พูดหลายอย่างเหมือนกันผมฟังแล้วก็หัวเราะ น่าตลกเหมือนกันมาตกโอ้ยลูกหล่นมีโออีเป็นจะแตกอันนี้เขาพูดภาษาอีสานเหรอ
ภาษาโบราณ
โปแลนด์เป็นภาษาโปแลนด์พูดเยอะมากภาษาไทยมีเยอะแต่ว่าภาษาจีนแค่ส่วนมากจะใช้6ข้อนี้7ข้อนี้ ถ้าใครมีคำศัพท์ตกใจ ช่วยบอกเราชื่อด้วยนะคอมเมนต์ข้างล่างได้ยินคนจีนพูดอะไร คำอุทานตอนตกใจ ช่วยบอกเราชื่อด้วยนะคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับ谢谢大家观看今天视频，再见。